เทศกาลดนตรีมากกว่า สามสิบ ครั้ง จัดขึ้นใน สิบ กว่าเมืองของจีน เช่น ปักกิ่ง เซี่ยงไฮ้ หนานจิง และเฉิงตู ได้กระตุ้นการบริโภคอย่างมาก ดนตรีร็อก อิเล็กทรอนิกส์ โฟล์ค แรป และการแสดงที่หลากหลาย ทำให้เทศกาลดนตรีในปักกิ่งปีนี้เป็นไปอย่างคึกคัก ในงานเทศกาลดนตรีเมืองขนาดใหญ่ที่อุทยานเวินอวี๋เหอของกรุงปักกิ่ง นอกจากจะเพลิดเพลินกับดนตรีแล้ว ก็ยังสามารถซื้อสินค้าหัตถกรรม สัมผัสกับบริการถักเปีย และรายการพิเศษอื่นๆ ในเทศกาลดนตรีใช้เวลา สอง วัน มีผู้ที่ชอบดนตรีร่วมงานเกือบ สี่หมื่น คน เทศกาลดนตรีไม่เพียงแต่ดึงดูดนักท่องเที่ยวท้องถิ่นเท่านั้น แต่ว่ายังดึงดูดนักท่องเที่ยวจำนวนมากจากพื้นที่อื่น ซึ่งได้กระตุ้นการจองโรงแรมและร้านอาหารโดยรอบอีกด้วย โดยในเขตเหยียนชิ่งของกรุงปักกิ่ง มียอดจำนวนการจองโรงแรมเพิ่มขึ้นเกือบ ยี่สิบ เท่า